สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำเมนูปลาทอดคั่วพริกเกลือนะครับ ส่วนประกอบก็จะมีปลาทอดนะครับ พริก แล้วก็กระเทียม ต้นหอม เม็ดพริกไทยสดนะครับ อันนี้ก็น้ำตาล พริกไทยป่น รสดี น้ำมัน แล้วก็กระทะ ส่วนประกอบจะมีประมาณนี้นะครับ เราจะมาทำเมนูง่ายๆ อร่อยๆนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ต่อไปจะเป็นการขั้นตอนการทำปลาทอดคั่วพริกเกลือนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะเติมน้ำมันลงไปนะครับ เพื่อที่จะคั่วกระเทียม น้ำมันก็ใส่ประมาณนี้นะครับ คั่วน้ำมันไปเรื่อยๆนะ ให้น้ำมันมันร้อนๆ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เพื่อนๆเราก็จะเอากระเทียมใส่ลงไปประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะครับ สองช้อนนะครับ ถ้าใครชอบทานกระเทียมก็เพิ่มได้นะครับ เพิ่มเป็นสามช้อนก็ได้ แล้วก็คั่วกระเทียมให้มันหอม ให้มันได้สีออกทองๆหน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้กลิ่นหอมของกระเทียมนะครับ ขั้นตอนการคั่วเราก็จะหรี่ไฟลงมานิดนึงนะครับสังเกตดูกระเทียมถ้าจะออกสีเหลืองๆทองๆแล้วเราก็เติม อันนี้จะเป็นพริกไทยสดนะครับ เป็นเม็ดพริกไทยสดครับ ใส่ลงไปนะครับ เราก็คั่วให้เข้ากันกับกระเทียมนะครับ คั่วไปเรื่อยๆขั้นตอนต่อไปก็เอาพริกนะครับ พริกจะเป็นพริกชี้ฟ้าหรือว่าพริกขี้หนูก็แล้วแต่นะครับ ถ้าใครทานเผ็ดก็เป็นพริกชี้ฟ้านะครับ จะไม่เผ็ดนะครับ ถ้าพริกขี้หนูนี่จะเผ็ดหน่อยนะครับ เราก็จะมาหั่นเป็นประมาณเต๋านะครับ หั่นเต๋าเพื่อความสวยงามนะครับ ใครทานเผ็ดก็ใส่เยอะ ทานไม่เผ็ดก็ใส่น้อยนะครับแล้วก็คั่วไปเรื่อยๆนะครับสังเกตดูว่าสีกระเทียมนี่จะออกสีเหลืองๆทองๆหน่อย ได้มีกลิ่นหอมนะครับ พอเราคั่วได้ที่แล้ว คั่วไปเรื่อยๆ เราคิดว่ามันหอมแล้วนะครับ เราก็ ใส่เนื้อปลาลงไปนะครับ อันนี้จะเป็นปลาทอดนะครับ ปลาแบบชุบแป้งทอดไม่ต้องใส่แป้งเยอะนะครับ เอาแป้งน้อยๆ ถ้าเราใส่แป้งเยอะแล้วมันจะไม่มีรสชาติของเนื้อปลานะครับ มัน มันจะไม่ค่อยได้กลิ่นปลา มันจะเป็นกลิ่นแป้งครับ แล้วเราก็ ใส่ เข้าไปแล้วเราก็จะมาผัดนะครับ ให้มันเข้ากับพริกเกลือนะครับ แล้วก็จะคั่ว เนื้อปลากับ เทียมพริกเกลือให้มันเข้ากันนะครับ จะได้หอมๆนะครับ ส่วนเครื่องปรุงนะครับ จะมีอยู่สามอย่างนะครับ อันแรกก็จะเป็น อันนี้จะเป็นรสดีผงนะครับ เราจะใช้แบบโรยลงไปเลยนะครับ มาสักช้อนครึ่งนะครับ แล้วก็น้ำตาลนี่จะ เพื่อไม่ให้เค็มเกินไปนะครับ ถ้าใครชอบชูรสก็ได้นะครับ แต่อันนี้เรา รักษาสุขภาพไม่ทานชูรสนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นพริกไทยป่นครับ ใส่ประมาณ ครึ่งช้อนนะครับ ใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วเราก็ คั่วให้เข้ากันครับ คั่วไปเรื่อยๆให้ เข้ากับเครื่องปรุงแล้วก็พริกกระเทียมนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็สามารถทำทานที่บ้านได้กับครอบครัวนะครับ รสชาติอร่อยไม่อร่อยติดติดคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ